โอเค ทดสอบเสียงนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ ราษฎรขอนแก่นนะครับในนามราษฎรขอนแก่นวันนี้ได้มี กิจกรรมนะครับคือการเข้ามายื่นหนังสือนะครับถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพื่อ เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศนะครับตอนนี้กระแสเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพก็ กำลังได้รับความสนใจนะครับจากผู้คน ทั่วทั้งประเทศนะครับ เสียงดีนะครับกระตุกนิดหน่อยนะครับก็สัญญาณเน็ตอาจจะ ไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าแดดอาจจะร้อนนะครับเครื่องก็เลย กระตุกนิดหน่อยนะครับ วันนี้ครับตัวแทนราษฎรขอนแก่นนะครับ ก็ มาทั้งจากกลุ่มดาวดินกลุ่มขอนแก่นพอกันทีนะครับ กลุ่ม MAD นะครับกลุ่ม ภาคีนักเรียน KKC นะครับ หลายกลุ่มในขอนแก่นวันนี้นะครับก็รวมตัวกันเพื่อ ที่จะมายื่นข้อเรียกร้องนะครับเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็นนะครับในการแสดงออกนะครับ ของประชาชนนะครับ เพื่อให้มีการเลือกตั้งผู้ว่านะครับเกิดขึ้นทั่วประเทศนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสดๆกันในวันนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ รบกวนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ นะครับรวมถึงพี่น้องต่างจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับถ้าจะให้มีการเลือกตั้ง ผู้ว่าทั่วประเทศจริงๆนะครับมันต้องใช้ พลัง ของพี่น้องนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็เดี๋ยว จะต้องนะครับติดต่อประสานงานก่อนนะครับว่า ผู้ว่าเพิ่นอยู่บ่นะครับ เพราะว่าปกตินะครับข้อ หลายคนบอกมานะครับว่า เป็นปกติของพี่น้องข้าราชการนะครับ เย็นๆบ่ายๆวันศุกร์นี่ก็ อาจจะมีบางส่วนที่เลิกงานแล้วนะครับ เพราะว่ามีภารกิจต้อง ไป ส่วนตัวนะครับ แต่เวลาราชการก็เหมือนเดิมนะครับคือ 4:30 น.นะครับ นี่ก็จะเป็น ทีมที่จะไปติดต่อประสานงานนะครับเพื่อเข้าพบ ผู้ว่าจังหวัดขอนแก่นนะครับก็มาดูกันครับวันนี้เราจะได้เจอผู้ว่าหรือเปล่านะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีกิจกรรม สอบถามความคิดเห็นนะครับ มีการทำโพลนะครับ ทำโพลกับเจ้าหน้าที่หรือคนในสารกลางนี่แหละครับว่า คิดอย่างไรกับการเลือกตั้งผู้ว่านะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในระหว่างรอการประสานงานนะครับเราอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผู้ว่าอยู่ไหมครับต้องถามนี่ครับเขาเป็น
ผู้ว่าไม่อยู่ครับผู้ว่าไม่อยู่
ป้องกันจังหวัดนะครับ
ครับผู้ว่าไม่อยู่ครับ
ไปใส่ครับ
บ่ไม่แน่ใจว่าออกพื้นที่บ่ครับ
โอ้
ครับ
เช็คให้ได้ว่าครับว่าไปใส่พอ หันมันบ่ไกลหลายจะได้นำไปนะ คืออยากคุยกับเพิ่นนะว่าเพิ่นคิดจังไดเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศนี่นะครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอเคครับ ประสานแน่นะครับผม
ครับผมครับผม
ขอจะ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ อายุหน่วยใดก็
กลุ่มงานความมั่นคงครับ
ของงานมันคงจากของจังหวัดเนาะครับผมก็เป็นฝ่ายความมั่นคงจังหวัดนะครับ เพิ่นก็สิซอยประสานงานให้เนาะนะครับ เริ่มนะครับนี่ถามไอ้เพื่อนนี่ก็เลยครับ เราถามมีลีไอ้อยากเลือกตั้งผู้ว่าว่าโอ้โทรศัพท์ก่อน ได้ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ้งก็รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ เริ่มเลยครับโพลเริ่มเลยก็ได้นะครับ มีคนอื่นก็ได้ครับเยอะแยะครับ
เอา ผิด
นี่มีโทรผิดอีกครับ <laughs> แต่เย็นครับว่ายังครับรอดได้ครับมื้อนี้ โอเคครับ สอบถามความเห็นนะครับอยากเลือกตั้งผู้ว่าบอนะครับ โอเคครับถ้าพี่เขาไม่อยากแสดงเห็นความเห็นก็ไปที่อื่นต่อครับ โอเคนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้เป็นการสอบถามความคิดเห็นนะครับว่า ประชาชนคนขอนแก่นนะครับอยากเลือกตั้งผู้ว่าบอนะครับ กลุ่มราษฎรขอนแก่นครับพี่ โอเคนะครับ ก็อาจจะเขินๆนะครับเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องสังกัดอยู่
เรายื่นหนังสือไหม
ยื่นหนังสือครับมีหนังสือมายื่นครับ
เนาะ ที่สารการ กับท่านผู้ว่าแต่ท่านผู้ว่าแกไม่อยู่ครับ
ครับ ท่านผู้ว่าไม่อยู่นะครับวันนี้ไม่รู้ไปไหนนะครับ
ครับเดี๋ยวผม
ครับผม ก็พี่ๆเขาก็ช่วยประสานงานให้นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ
แค่นี้เลยแค่แบบมีติดสติ๊กเกอร์แค่นั้นเอง
อ๋อไม่ได้ยื่นหนังสือแล้ว
ถ้าไม่มีผู้ว่าก็เราไม่
เราไม่ยื่นใช่ไหมแต่ถ้าศูนย์ดำรงธรรมมารับเราไม่เอาใช่ไหมยังไง ยังไงถ้าเอาศูนย์ดำรงธรรมผมจะได้แจ้งศูนย์ดำรงธรรมมา รับหนังสือกับน้อง เดี๋ยวมาเสนอท่านผู้ว่าต่อไปอีก
ถ้างั้นไม่ดีกว่าเพราะหนังสือตรงนี้ผลิตมาเพื่อให้ผู้ว่าอยากสื่อถึงผู้ว่ามากกว่าครับ
อ๋อ
ได้ไหมครับได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับเพราะถ้างั้นวันนี้ผมไม่ได้ทำกิจกรรมถ้าผู้ว่าไม่มา
ทีนี้ท่านผู้ว่าจะกลับมาปะครับนี่
ไม่ครับ
ผมไม่ได้แจ้งว่าวันนี้วันศุกร์ก็ได้ไม่ได้ว่าท่านติดภารกิจในส่วน ตอนเย็นตอนยังอีกว่านะครับผมยังไม่ชัดเจน
อ๋อครับ มีไฟที่เลขาหนาห้องเพิ่นมีบ่มีตารางไว้
กะไม่อยู่ครับเดี๋ยวผมประสานอีกที่หนึ่งเด้อ
ครับครับ
ผมประสานอีกที่หนึ่งเด้อ
ที่ถ้าจะประสานงานอย่างกับหม่องนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวมองนี้นะครับจุดเท่านี้แหละ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมไปสานกันนะครับครับเอาแป๊บเดียวนะ
ครับผมครับผม ก็ได้คำตอบนะครับว่ามื้อนี้ผู้ว่าบ่อยู่นะครับตอนนี้แล้วก็ เพิ่นที่กลับมาบ่นี่ยังบ่แน่ใจนะครับ ทำนี่ ถามแม่ค้านี่ โอเคนะครับ ก็ ระวังรอท่านผู้ว่าระวังรอการประสานงานนะครับเขาก็มีกิจกรรมนะครับเพื่ออยาก
ผู้ว่าแล้วครับ
จะสอบถามประชาชน
อยากว่าอันนี้ที่เป็นอยากอันนี้ที่เป็นว่าอยากครับผม อยากเลือกตั้งผู้ว่าบ่ครับ
อยากโอเคนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับจากแม่ที่มาขายขนมแม่มาขายทุกมือปะครับ ขายทุกมือขายดีบ่ทุกมือนี่ พอได้ขายพอได้ยูนได้แก่อยู่เนาะ พอได้พออยู่ได้อยู่เนาะ ครับ หาละมือกับเมิดหาละมือกับบ่เมิดมันเนาะครับโอ้ดีดีครับ
แปะเลยครับ
ทำมาหากิน
อันนี้ที่เป็นอยากนะครับอันนี้ที่เป็นว่าอยากแมนนี่แปะเองนะครับผม
แปะสติกเกอร์ครับแม่
แปะสติกเกอร์ครับแม่ เป็นสติกเกอร์มันอยู่
ติดได้เลยครับเป็นการแสดงความคิดเห็นเนาะ
เอามาติดหมดเลยนะครับ ครับ
แมน
ครับ ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผู้ใดที่ยังเบิงอยู่นะครับ เบิงอยู่ตอนนี้ก็สามารถมันมีโพบรูโพขึ้นบอนะครับผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ถ้า โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะครับตอนนี้เรามีอัปเดตแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เรารอ ตอนแรกเรามาหาผู้ว่านะครับผู้ว่าก็ไม่อยู่ ก็บอกพวกเราว่าจะให้รองมารับนะครับตอนนี้ปรากฏว่า
ตอนนี้ก็ปรากฏว่าจะเป็นเลขาท่านผู้ว่าครับ เพราะว่า
อ้าว
เมื่อกี้ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าท่านรองออกไปแล้ว เอาครับ
ออกเนี่ยคือตั้งใจออกไปเพื่อไม่เจอพวกเราเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋อครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่ครับ
ผมไม่ทราบ เดี๋ยวมาใช่ครับก็
ก็นี่แหละครับก็ประชาชนก็พิจารณาดูนะครับว่าเราควรจะมีการเลือกหรือไม่เลือกนะครับผู้บริหารเมืองแบบนี้นะครับ ประชาชนแค่มาถามประชาชนแค่มาติดต่อ เฉยๆนะครับก็ ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราก็ยังจะมาใหม่
ครับ
เพื่อที่จะมายังไงก็ต้องมาเจอท่านผู้ว่า
จนกว่าจะได้ฟังความเห็นกับท่านผู้ว่าใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวรอสักครู่ก็เดี๋ยว
อันนี้รอเลขาใช่ไหมครับ
รอเลขา
เลขาจะหนีไหมครับเนี่ย
ไม่ได้แล้วครับรอบนี้
โอเคนะครับ ก็ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ปรากฏว่านะครับ รองก็ชิ่งไปอีกแล้วนะครับ ทีนี้จะเป็นเลขานะครับมารับแทนนะครับ ไม่รู้ว่าเลขาจะชิ่งอีกหรือเปล่านะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับ ท่านทั้งสองโดยตรงครับเราก็เลยอยากคุยด้วยแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรให้ท่านต้องตัดสินใจอะไรให้ท่านต้องดำเนินการอะไรเลยนะครับ แค่มาถามว่าคิดยังไงนะครับแล้วก็ฝากหนังสือ จะยื่นหนังสือนะครับไปถึง กระทรวงมหาดไทย แค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นข้อเรียกร้องของประชาชนนะครับที่อยากให้มีการเลือกตั้งแค่นั้นเองนะครับ สรุปนะครับพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ หลังจากที่เรามาพยายามติดต่อนะครับยื่นเอกสารยื่นหนังสือนะครับ เพื่อเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศนะครับเราติดต่อตั้งแต่บ่าย 2นะครับ ก็ ตอนแรกนะครับได้รับการประสานงานว่า ผู้ว่านี่ ลาป่วยนะครับอีกทางหนึ่งบอกว่า ติดราชการนะครับก็ไม่ตรงกันอยู่สักพักนะครับ ก็หลังจังหวะต่อมาก็มาแจ้งว่าโอเคตรงแล้วสรุปแล้วก็คือผู้ว่า ต้องผ่าตัดตานะครับก็เลยต้อง ให้ท่านรองผู้ว่านะครับมารับหนังสือแทนมาพูดคุยแทนนะครับแต่เมื่อกี้ก็บอกกันอีกแล้วนะครับมาบอกกันอีกเมื่อกี้นะครับว่า ผู้ว่าไม่อยู่นะครับ รองผู้ว่าไม่อยู่ผู้ว่าออกไปแล้ว นะครับก็แสดงว่าเมื่อกี้ก็อยู่นี่แหละ นะครับ แต่ว่าออกไปแล้ว ก็เลยงงนะครับว่า ทำไมไม่ลงมาคุยกับประชาชนทำไมไม่ลงมาคุยกับพวกเรานะครับ มันเป็นอะไรทำไมไม่อยากคุยนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เจ้าของแท้ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี การยื่นหนังสือนะครับตอนนี้ ติดไมค์ให้หน่อยครับ จะได้ยินว่าหนังสือเราเขียนว่าไงนะครับ
โอเคเอาอย่าง
โอเค ก็เดี๋ยว เราจะทำการอ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือที่จะยื่นเพื่อที่จะยื่นให้กับทางท่านผู้ว่าแล้วก็ยื่นให้กับทางสำนักนายกนะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับการเรียกร้องการเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศนะครับซึ่งวันนี้ทางท่านผู้ว่าไม่อยู่นะครับตอนแรกทางท่านผู้ว่าไม่อยู่ก็ ตอนแรกก็จะเป็นรองแต่ว่าท่านรองก็ไปแล้วตอนนี้ก็จะเป็นทางท่านเลขาท่านผู้ว่านะครับในการเป็นตัวแทนในการรับหนังสือจากพวกเรานะครับ
ก็ฝากเรียนถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับเรื่องให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับพวกเรากลุ่มราษฎรขอนแก่นที่เป็นการรวมตัวกันของนักเรียนนักศึกษาและนักเคลื่อนไหวประเด็นทางสังคมจังหวัดขอนแก่นเรียกร้องสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยและความเท่าเทียมทางสังคม การปกครองของประเทศไทยนะครับซึ่งปัจจุบันมีการปกครองด้วยกัน3รูปแบบกล่าวคือราชการส่วนกลางราชการส่วนภาคและราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นระบบการปกครองที่มียาวนานมาถึง125ปี ซึ่งเป็นระบบการปกครองที่เป็นปัญหากับการส่งเสริมประชาธิปไตยในไทยเพราะระบบการปกครองส่วนภูมิภาคที่แต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดมาควบคุมดูแลการปกครองส่วนท้องถิ่นทำให้ท้องถิ่นขาดอิสระในการบริหาร การจัดการนโยบายและการพัฒนาในท้องถิ่นนั้นๆอีกทั้งการที่ผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งถือเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของจังหวัดมาจากการแต่งตั้งไม่สามารถบริหารพัฒนาพื้นที่ได้อย่างเป็นไปตามความต้องการของประชาชนเพราะการเข้ามาสู่ตำแหน่งไม่มีความยึดโยงหรือได้รับการยอมรับจากประชาชนซึ่งถือว่าขัดต่อระบอบประชาธิปไตยอีกทั้งอำนาจหน้าที่ของผู้ว่ายังมีความทับซ้อนกับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจึงทำให้เกิดความสับสนในหมู่ประชาชนและไม่ได้ส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยแต่อย่างใด ดังนั้นแล้วพวกเราราษฎรขอนแก่นจึงมีข้อเรียกร้องดังนี้ 1. ให้มีการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคถ่ายโอนบุคลากรอำนาจหน้าที่งบประมาณ เข้ามาสู่ราชการส่วนท้องถิ่น 2. จัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการทั่วประเทศ
ก็อันนี้จะเป็นหนังสือที่จะยื่น ให้กับทางท่านรองนะครับผ่านทางท่านรองไปหาท่านผู้ว่า นะครับ
โอเคนะครับนี่ก็เป็นเลขาท่านรองนะครับ เลขาผู้ว่าเนาะลงมารับหนังสือแทนนะครับ โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยไหมครับ
นี่นะครับก็
ก็อันนี้เป็นเอกสารแนบครับอันนี้เอกสารแนบครับเป็นความเห็น เป็นความเห็นของประชาชนนะครับที่เราไปสำรวจจากตลาดมอตลาดในเมือง หรือที่ แล้วก็เดินรอบๆรวมถึงในวันนี้ด้วยครับพี่ก็ฝากความเห็นนี้ไปถึงท่านผู้ว่าด้วยครับ ครับก็เป็นโพลครับเป็นโพลจากประชาชนครับ โอเคครับ
เอกสารเนี่ยครับ
เป็นเอกสารแนบนะครับ
เอกสารใหญ่
แล้วอย่าลืม ขอสำเนาด้วยนะครับ ไม่สำเนาหนังสือครับลงเลขลับขอสำเนาด้วยครับ ลงเลขลับให้หน่อยขอสำเนาด้วยนะครับ ครับพี่ฝากเจ้าหน้าที่ดำเนินการเลยครับ โอเคไปต่อไปต่อ โอเคโอเค โอเคโดมได้รูปแจ่มๆไหมครับต้องอาศัยพี่โดมนะครับงานนี้ นี่
เดี๋ยวไป รอไป
ใบรอรับเอกสารนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นเทคนิคเป็นความรู้นะครับให้ประชาชนนะครับเวลาจะมายื่นหนังสือหรือมาร้องเรียนอะไรนะครับอย่ามายื่นเฉยๆแล้วกลับนะครับ ต้อง ให้พี่เขาลงเลขลับนะครับแล้วก็ขอสำเนามาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรายื่นเฉยๆแล้วกลับเนี่ย ไม่แน่นะครับว่าพี่ๆเขาอาจจะ เอาหนังสือเราไปทิ้งหรือไปซ่อนหรือเอาไปไว้ที่อื่นโดยที่ไม่รันเข้าระบบราชการนะครับนี่อันนี้ชาวบ้านหลายที่ครับโดนมาเยอะครับ ถามว่าไปยื่นหนังสือไปยื่นร้องเรียนมายังโอ้ไปมาหมดแล้วนะครับ แต่ไปแบบนี้ครับไปแบบ ยื่นเฉยๆแล้วก็กลับนะครับไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่ขอลงเลขลับแล้วก็ขอสำเนาเพื่อเป็นหลักฐานมาด้วยนะครับ อันนี้ฝากถึงพี่น้องประชาชนเนาะเป็นความรู้นะครับ ทั่วไปของระบบการทำงานราชการนะครับ ถ้าเราไม่ลงเลขลับนี่เขาก็อ้างได้นะครับว่าไม่มีลายลักษณ์อักษรนะครับ ไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรไม่มี ข้อมูลไม่มีอะไรนะครับเขาอ้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรายื่นเรื่องร้องเรียนหรือ จะเรียกร้องอะไรทุกอย่างนะครับถ้าจะยื่นกับหน่วยงานรัฐนะครับอย่าลืมนะครับ ให้พี่เขาลงเลขลับนะครับแล้วก็ขอสำเนากลับบ้านด้วยนะครับ วันหลังเรามาตามเรื่องเรามา อะไรต่อเนี่ยมันจะได้มีหลักฐานไว้อ้างอิงนะครับ เขาจะบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเข้าระบบไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเขาไม่ดำเนินการอะไรเนี่ย เขาก็จะผิดนะครับ ผิดกฎหมายอีกนะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรต่างๆนานานะครับ นี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ของการ ยื่น การใช้กลไกนะครับการเรียกร้องสิทธิ์ของประชาชนนะครับ ก็ ไลฟ์สดเมื่อกี้ผมกดหลงนะครับหลงกดลบไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเอากลับคืนมาได้ไหมนะครับ เพราะน่าเสียดายอยู่นะครับไลฟ์ไปประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับที่ไลฟ์คลิปก่อนก็เป็นบรรยากาศที่เราเดิน นะครับเดินทำโพลนะครับสอบถามประชาชนในศาลากลางนะครับ แต่กดผิดครับมือมันลั่นนะครับลบไปแล้วนะครับ เสียดายไม่ได้ดูย้อนหลังไม่รู้กู้คืนได้หรือเปล่านะครับท่านใดที่พอรู้เรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคือผมหลงครับหลงสนนะครับ หลงสนมือลั่นนะครับกดลบไลฟ์เมื่อกี้นะครับก่อนที่จะเริ่มอันนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือรอนะครับ รอสำเนา หนังสือนะครับที่ลงเลขลับแล้วนะครับ แล้วก็รอดูนะครับว่าหน่วยงาน สำนักนายกนะครับจะตอบเรากลับมาว่าอย่างไรนะครับคือเขาต้องตอบนะครับไม่ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายื่นตามระบบราชการเราให้หนังสือเราเข้าระบบราชการไปแล้วนะครับ ก็รอดูกันนะครับว่า สำนักนายกรัฐมนตรีและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเขาจะตอบมาว่ายังไงนะครับ อ๋อเอกสารแนบเขาบอกว่ามันใหญ่ไปมั้งเขาเลยไม่เอาไป <laughs> หรือว่าเอาไว้ให้เราไปทำต่อมั้ง ครับ
ของดี
ครับ
มันถ่ายค่ะ ระบบราชการ
โอเคนะครับ แล้วก็อยากยุยงปลุกปั่นนะครับส่งเสริมนะครับให้ประชาชนไปยื่นหนังสือแบบนี้ทั่วประเทศก็ดีนะครับ นี่ครับเขาชอบบอกว่าเรายุยงปลุกปั่นนะครับเราไม่ได้ยุยงปลุกปั่นเราแนะนำนะครับเรา ช่วยกันนะครับ โหพี่มาช้าเนี่ยไม่มีใครมาเลยครับ ถ้าลองผู้ว่าอยู่ในตึกก็ไม่มาพบพี่แล้วก็ออกไปเลยครับ ผมก็งงเลยครับโอ้โห
ใครลองที่
ไม่รู้รองคนไหนพี่แต่พี่เขาบอก <laughs> ผู้ว่าไม่สบายลา แล้วก็เลยจะให้รองลงมารับแทนปรากฏว่ารอผมก็รอกันปรากฏว่า รองก็บอกว่าเขาก็มาแจ้งว่าพวกเราออกไปแล้ว ก็เลยให้เลขาผู้ว่ามารับแทนอะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็โอเคครับก็เรียบร้อยครับก็ลงเลขลับอะไรแบบนี้นะครับประชาชนเวลาไปยื่นหนังสือให้เขาลงเลขลับแบบนี้ให้นะครับไม่งั้นเขาจะอ้างได้ว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้นั่นนี่นะครับ ครับมันไม่เข้าระบบราชการนะครับซึ่งถ้าเราแบบนี้เนี่ยเขาต้องตอบด้วยนะครับถ้าไม่ตอบเนี่ย ก็มี อาจจะมี ประเด็นทางกฎหมายนะครับที่ ต้องดูแลรับผิดชอบนะครับถ้าไม่ตอบนะครับก็รอฟังนะครับว่า เรายื่นถึงใครมาเนี่ย ยื่นถึงนายกรัฐมนตรีนะครับมาดูว่านายกรัฐมนตรีเขาจะตอบมายังไงนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมานะครับเสียดายครับไลฟ์เมื่อกี้มันหลุดไปครับ ไม่ได้หลุดครับผมลบเองนะครับ มือลั่นครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็เย็นนี้นะครับ 1 ทุ่มนะครับเจอกับรายการดาวดินทอล์กอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุยกับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ 22 นี้นะครับทีมงานราษฎรขอนแก่นนี่นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับ ที่ไหนอย่างไรนะครับโปรดติดตามนะครับ พูดตรงนี้เดี๋ยวพี่ๆตำรวจเขาได้ยินนะครับเดี๋ยวเขาจะ ตามไปบล็อกตามไป ไม่บล็อกหรอกพี่เขาก็จะไปอำนวยความสะดวกตามสไตล์ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ นะครับผม ในนาม ผู้สื่อข่าวราษฎรขอนแก่นก็แล้วกันนะครับขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝนตกอีกแล้วครับ ขอนแก่นฝนตกดีครับนะครับแล้วก็ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับสำหรับพื้นที่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่เริ่มมีน้ำท่วมแล้วนะครับตอนนี้ เห็นว่าหลายจังหวัดเนี่ยเริ่มมีน้ำท่วมแล้วนะครับ ก็ กังวลอยู่เหมือนกันครับว่า ตอนที่น้ำท่วมหนักๆในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็บรรยากาศนี้แหละครับ ฝนตกหนักในช่วงเดือนพฤษภานะครับ แล้วหลังจากนั้นน้ำก็จะท่วมหนักในเดือนถัดๆไปนี่ครับก็ เฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมกันด้วยนะครับพี่น้อง เศรษฐกิจเราก็แย่ลำบากอยู่แล้วนะครับถ้ามาเจออุทกภัยมาเจอ อะไรอีกเนี่ยมันก็น่าจะลำบากนะครับแล้วก็ดูสภาพรัฐบาลเราตอนนี้ด้วยก็ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้นะครับ ก็เฝ้าระวังกันครับพี่น้องวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนครับ เจอกันเย็นนี้พรุ่งนี้เมื่อเดือนนี้ อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนครับ